งั้นข้อสองต่อจากข้อแรกข้าขอเข็มทิศข้าคืนมานะ ข้าควรได้มันนะรู้ไหมว่าจับหมูป่าเนี่ยมันยากแค่ไหนอ่ะ ไม่ใช่หมูตัวใหญ่นะหมูที่มีสี่ขานะ ขอบคุณ และข้อสาม คุณเบียด นานๆครั้งไม่บ่อยนัก ที่ข้าจะได้สำนึกพฤติกรรมแย่ๆของตัวข้าเองนะสุดยอดของความแย่ข้ารู้แล้วว่าข้าเคยปฏิบัติต่อกิฟส์ผู้ช่วยกัปตันแย่แค่ไหน
ใช่ไหนๆก็พูดแล้ว
ทิ้งเขาติดคุกก็เคยทำไม่เคยห่วงและยังไม่ห่วง สรุปเลยแล้วกันให้เจ้าปล่อยเขาไปซะ
แค่นั้นเหรอ
แค่นั้นแหละ เร็วถ้าให้หมูวิ่งหนีก็ต้องตามจับเหนื่อยนะ
แจ็คถ้าท่านไม่ว่าอะไรข้าอยากจะ
ตกลง
ปล่อยหมูไปซะ